รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสมุทรสงครามประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาวะเศรษฐกิจในภาพรวมหดตัวร้อยละลบ ห้าจุดสี่ โดยเป็นผลมาจากเศรษฐกิจด้านอุปสงค์และอุปทานมีการหดตัว โดยเศรษฐกิจด้านอุปทานพบว่ามีการหดตัวร้อยละลบ เจ็ดจุดเก้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนโดยเป็นผลมาจากปริมาณผลผลิตภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการมีการหดตัว ในด้านเกษตรพบว่าหดตัวร้อยละลบ สิบแปดจุดสอง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยปริมาณผลผลิตส้มโอหดตัวร้อยละลบ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง ปริมาณผลผลิตมะพร้าวหดตัวร้อยละลบ หกจุดสาม ปริมาณผลผลิตกุ้งทะเลหดตัวร้อยละลบ สี่สิบแปดจุดเก้า และปริมาณผลผลิตปลาทะเลขยายตัวร้อยละ สี่จุดหนึ่ง ในด้านรายได้เกษตรกรจังหวัดสมุทรสงครามพบว่ารายได้เกษตรกรหดตัวร้อยละลบ สิบแปดจุดหนึ่ง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลมาจากผลผลิตส้มโอมะพร้าวและกุ้งทะเลมีปริมาณลดลง ในส่วนของผลผลิตภาคอุตสาหกรรม พบว่ามีการหดตัวร้อยละลบ แปดจุดสี่ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมมีการหดตัว ในส่วนของผลผลิตภาคบริการพบว่ามีการหดตัวร้อยละลบ สามจุดเก้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนเป็นผลมาจากจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้ของผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีกที่แจ้งเสียภาษีมูลค่าเพิ่มมีการหดตัว โดยเศรษฐกิจด้านอุปสงค์พบว่ามีการหดตัวร้อยละลบ ศูนย์จุดห้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลมาจากด้านการลงทุนภาคเอกชนมีการหดตัว ในด้านการลงทุนภาคเอกชนพบว่ามีการหดตัวร้อยละลบ สิบแปดจุดหก เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนเป็นผลมาจากพื้นที่อนุญาตก่อสร้างและจำนวนรถยนต์พาณิชย์ที่จดทะเบียนใหม่ อย่างไรก็ตามในด้านการบริโภคภาคเอกชนพบว่ามีการขยายตัวร้อยละ สามจุดหก เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลมาจากภาษีมูลค่าเพิ่มจากการบริโภคภายในจังหวัดมีการขยายตัว และในด้านการใช้จ่ายภาครัฐพบว่ามีการขยายตัวร้อยละ ห้าจุดหก เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนเป็นผลมาจากการเบิกจ่ายงบรายจ่ายประจำของส่วนราชการรวมและงบรายจ่ายลงทุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการขยายตัว ในด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ร้อยละลบ หนึ่งจุดศูนย์ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนปัจจัยสำคัญจากการลดลงของสินค้าในกลุ่มพลังงานสำหรับราคาสินค้าหมวดเนื้อสัตว์และสัตว์น้ำยังคงมีราคาสูงรวมทั้งหมวดผักและผลไม้ยังคงมีราคาสูงเนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนส่งผลให้ปริมาณผลผลิตลดลง ในด้านการคลังพบว่าผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมในเดือนกรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้า ล้านบาท ลดลงร้อยละลบ ห้าจุดแปด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน